เดี๋ยวพรุ่งนี้รอ ใช่ ถึงบอกว่าทำไมพวกขี่ Enduro ทำไมพวกขี่ touring อ่ะเขาถึงแบบเฮ้ยทำไมต้องยืนขี่นั่นแหละครับ balance มีผลมาก ฉะนั้นอ่ะอันดับแรกเลยอ่ะอย่าเพิ่ง เบนสไลด์ครับผมอยากให้ balance รถก่อนจอดรถอยู่กับที่แหละแล้วยืน balance กับรถให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนถ้าเรา balance กับตัวรถได้ชินกับมันได้ที่เหลืออยู่ที่เรา
เอา มาแล้วนะครับเทมิก สวยงาม ไม่โดดนะครับ โอ้ นี่เจอดุ๊กนิ่งนี่เป็นไงอ่ะ มาแล้วนะครับโอ้โห นิ่มๆครับนิ่มๆ
ไม่อย่าไปกัน
ทีมงาน ไปลุย ขึ้นรถขึ้นรถเร็ว
balance
ไป
ลุย
ลุย
ไม่ติดเลยนะ ไม่เบาเขาหน่อย
นั่งเลย
อ๋อคือลุยไหม
แต่ก็ไปกันได้
สายคาเฟ่หน่อย
ไม่ลุย
ไม่รู้แต่ไป
ไม่ลุย
เดี๋ยว
ไม่ลุยเลย
บรรยากาศครับ
ผมจะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้
ทีมงานซอยจุครับ
เดี๋ยวเราจะจัด
ซอยจุ Enduro
ชิวๆแบบไป
แต่ถ้านอนเต็นท์น่ะได้
ตอนนี้ก็ หมอกเริ่มลงแล้วครับหมอกเริ่มหนาแล้วครับ
อ๋อ เดี๋ยว
ครับ
เราก็จะวางน้ำ
ย่างเนื้อครับ
เพราะว่าที่นู่นมันจะเป็นรีสอร์ทเพื่อน เข้าบ้านไว้เลยล็อกบ้านไว้เลย
โอ้ตัวนี้สวยครับตัวนี้
สวยคาเฟ่ นอน
เป็นแสนแล้วมั้งนี่ตัวนี้
นอนบ้านพักเลย
มารอขึ้นเขียง
สไตล์เรา
รอขึ้นเขียงไม่กล้ามาเลยได้กิน
แล้วก็มาโลดไปกินโลดเปลี่ยนเสื้อผ้าเรา
ผมมากระเสห้วยสะพานครับผม
ครับ เบิร์น
ไม่ใช่ว่า
สด
คือ อยากให้รู้ว่าครอบครัวเขาเป็น มีสุขอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเนี่ยอย่างพวกผมเนี่ยคือผมมาขี่กันสนุกแม่บ้านก็ต้องสนุก
เอ้า มาคู่เลยว่า
นี่เลย
ครับ
เราจะสนุก
ครับเนื้อ
ไอ้โอ้ยเต็มเลย
มีของผม
มาหมดคอกอะไร
อันนี้ก็เป็นเนื้อของ
คือเราจะมาแล้วแม่บ้าน
ตัวนั้นนะครับเราแบ่งมา
เขาจะ
ถ้าไม่
ครึ่งโล
คือเราพอเรารวมตัวกันแม่บ้านเขาจะพา
พอบอกเลย
เที่ยว
นู่นครับนู่น
ดูครับ
ใช่แล้วเป็น
นะ
เกลียดได้ไหม มันงงแล้วปกติกูก็อยู่ของกูดีๆพวกนี้มาอะไรวะเนี่ย
ตัวนี้สวยนะ
ใช่ไม่ใช่โอ้โหแม่บ้านนั่งรออยู่บ้าน
ทำไมไม่ได้นี่ไงลุงแกมาแล้วนี่
เข้ามาแล้ว
มากินน้ำเหรอลุง มากินน้ำเหรอ
คนละฟิลนะ
อ๋อครับ
นี่มาก็ยังอด
เผาไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ
มาหนูมา
จะย่างเขาแล้ว
มาเดินมาไม่ต้องกลัวหรอกเดินมาเลย
เร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่ครับ
อันนั้นอะไรเนี่ยเกลือเหรอ
เนื้อติดมันเกลือพริกไทยครับผม
เกลือหิมาลัย
น้าโอครับ
ครับ
ลิ้นย่างก่อนเลย
มาลูกมานี่มานี่มานี่เดินมานี่
การขี่ Enduro เราต้องเตรียมพร้อมนะครับ
ช่างเอ๋บอกว่าใครก็ได้ดึงก่อน
เกลือ
พริกไทยเกลือ
พริกไทย
เกลืออันนั้นหรือเปล่า
<laughs> เกลือฮิมาลัย
หิมาลัย
อะไร
นี่มันเกลือฮิมาลัย
อินเดียทำอ่ะนะ
เกลือหิมาลัย
ไม่หรอกแก
เราทำกิจกรรมแต่เราสนุกแต่เราอะคือผมอยากให้ครอบครัวสนุก
ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีที่นอนที่นู่นใช่ไหม
เอาดำเลย
ดำเลย
มาเนี่ยผมก็แบบคือด้วยความแบบ skill มันยังน้อยอ่ะก็กลัวเป็นภาระที่ติดตัว
แม่
เลยตามไปเลย เลย เออตามไป โอ้ย ไปเลย ว้า แตกสมอกล้องดิ <laughs> อ้าว สักคนเด้ เลียดอาบล่อครับเลียดอาบล่อ โอ้ โอ้ยเป็นอะไรเนี่ยมันนี้ โอ้ยโอ้ย ลุยเลย ทางนี้ เออเชิญโอ้ยเอาลองดู ไหวเปล่า มีเนื้อไหมข้างหลังอ่ะ มีเบียร์เปล่า สุดยอด สุดยอดแล้วลุงหนิง เทพบิ๊ก นะครับทีมงาน
เฮ้ยยกเองกันครับ แขกผมมีหน้าสด
เดี๋ยวผมให้ครับนี่
เอาแขกมาดู
พ่อบ้าน เลิกขี่แล้วครับตอนนี้ เลิกแล้วนะ
นิ้วยังไม่หายครับ
อ๋อโอเคครับนิ้วบวม
มันต้องมีไอ้ ต้น
เป็นไงบ้างโอเคไหม
โอเคครับ
แต่ทริปเราไม่ค่อยได้ขี่รถไงรถใหญ่มาไง สบายสบาย
ไม่แกกินมาบอก
แต่ฝนอาจจะตกวันนี้ อาจจะมามือนะ
นะ ครับทีมงาน
พี่ชัยเขาจะว่าไหมเนี่ย
จุ
ดาดจุกับดาดดาด
ดัดไปเลย
ดาดได้
ดัดเลยดีกว่า
วันนี้ขอนำเสนอนะครับ เนื้อดาดครับ
เมนูใหม่
อะไรนะเมนูอะไรนะ
ดาด
เนื้อดาด
What is that
กินข้าวเสร็จเราจะไป PC6 นะครับ
อาบุริ
เนื้อดัดทอง
อาบุริชิดซ้ายเลยนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเนื้อดาด
แต่ว่า
เดี๋ยวดัด
ต้องขี่อ้อม ไม่ใช่หรอก
เอาจะให้น้องถ่ายอ่ะ โอเครูปสวย one two เฮ้เชะ
นี่ ครับ
แค่นี้แหละครับพี่จบแล้ว
ป้ายยาสำเร็จแล้ว
อะ เดี๋ยวสำเร็จแล้วครับ
ป้ายยาของเจ๋งเราพร้อมแล้วอ่ะ
นะครับเดินทางปลอดภัยครับผม ไป
เจอกันครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปเจอกันครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
เดินทางปลอดภัยครับ ผมออกขวาแล้วพี่